รู้สึกตัวเองไม่เก่งอะไรเลยสักอย่าง รู้สึกตัวเองเป็นเป็ดทำอะไรก็ไปไม่สุด คุณเคยคิดแบบนี้ไหมคะ ถ้าคุณคิดแบบนี้ฟังคลิปนี้ต่อให้จบค่ะ วันนี้ครูบ้างจะมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยมีความสามารถที่เราเองเนี่ยก็ไม่สามารถจะรู้ได้เลย ถ้าสมมติว่าวันนี้คุณยังติดอยู่กับความคิดว่าฉันเป็นคนไม่เก่ง ฉันมันเป็นเป็ดค่ะ ดังนั้นนะคะวันนี้เวิร์กช็อปที่ครูจะให้เนี่ยครูอยากให้ทุกคนนะคะลอง list ดูนะว่าสิ่งที่คุณทำได้ดีเนี่ยมีอะไรบ้าง list มาให้หมดเลยค่ะแล้วลองดูซิว่าแล้ว skill ไหนหรือสิ่งที่คุณเก่งอันไหนเนี่ยที่คุณมีความสนใจอยากจะพัฒนาไปต่อแล้วมันสามารถปรับใช้กับอาชีพที่คุณต้องการจะทำเพื่อเป็นการสร้างคุณค่าให้กับชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายได้แล้วก็ความมั่นคงของชีวิตแล้วให้คุณนะคะไปเพิ่ม skill ตัวที่คุณเก่งค่ะ และอีกสิ่งที่สำคัญจะบอกก็คือทุกคนสามารถเก่งได้ทุกอย่างตราบใดที่คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองและลงมือทำอย่างสม่ำเสมออย่าไปบอกว่าคุณเป็นเป็ดที่คุณเป็นเป็ดอะมันคือข้อดีรู้ปะเพราะคุณสามารถทำได้ทุกอย่างเลยอะคุณแบบไม่ใช่แบบว่าต้องมีใครมาช่วยอะไรคุณแต่คุณทำได้หมดอะถึงแม้ว่าวันนี้มันอาจจะทำไม่ได้ดีสุดสักอย่างหนึ่งเพราะว่าคุณขยายความเก่งของตัวเองไปในทุกเรื่องแต่ถ้าวันนี้คุณโฟกัสกับความเก่งที่คุณอยากจะสร้างขึ้นมาเนี่ยครูเชื่อว่าคุณสามารถเป็น expert ในด้านนั้นได้อย่างแน่นอนค่ะถ้าใครชอบฟังสาระดีๆแบบนี้นะคะก็สามารถติดตามได้ที่ครูมะปราง Power Inside Out เพราะครูจะช่วยดึงศักยภาพในตัวคุณออกมาเพราะพลังในการสร้างในตัวคุณวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ